สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้พามาชมรถกระบะใช้งานหนึ่งคันนะครับ มิตซูบิชิ ไทรทันนะครับ ปี สองพันแปดจุดสองพันเก้า เลยนะคันนี้นะ สองพันแปดจุดสองพันเก้า นะครับนี่ นะครับเครื่องเครื่อง สองพันห้า นะครับดีเซลนะครับย้ำเลยนะครับ เครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะครับ ราคาถูกๆเลย ราคาเบาๆนะครับ รถเดิมๆนะครับ สีสันมีริ้วรอยบ้างนะครับ สีสันมีริ้วรอยนะ สีไม่ค่อยสวยนะครับนะ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับ ขับขี่ทางไกลสบาย แอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ ล้อมงล้อแม็กแม็กเลเนอร์มีมาให้เรียบร้อยนะครับ อ่า รถเดิมๆนะครับ แต่สีไม่สวยนะครับ ย้ำเลยนะ สีไม่ค่อยสวยนะครับ อ่า ปี ศูนย์แปดจุดศูนย์เก้า นะครับ เครื่อง สองพันห้า ดีเซลนะครับพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้านะครับนะ อ่า เครื่องดีคัสซีสวยช่วงล่างดีนะครับ รถขับขี่ดีนะครับ รถขับขี่ดีเลยนะครับ มาชมภายในนะครับ ภายในไม่ภายในสวยนะครับ อ่า นี่ภายในนะครับ เกียร์ดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ไมล์สองแสนเจ็ดหมื่นโลนะครับ อ่า ภายในไม่ค่อยสะอาดนะครับนี่ อ่ะเบาะมีเปื้อนๆนะครับ ขาดนิดหน่อยนะครับนี่นะ ขาดนิดๆหน่อยๆนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ เบาะคงเบาะแคบยังสวยนะครับนี่นะ ไม่ได้เจาะไม่ได้ตีตู้ลำโพงนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ครบหมดนะครับนี่ เบรกคลัตช์ดีช่วงลงช่วงล่างดีนะครับรถนะ สองจุดห้า ดีเซล common rail นะครับ ราคานี้นะครับ ราคาเบาๆเลย อ่ะเดี๋ยวพาชมห้องเครื่อง นี่ห้องเครื่องนะครับ แผ่นเพจมกอยู่ครบนะครับนี่นะสองพันห้า ดีเซลนะครับสองพันห้า ดีเซล เครื่องดีมากนะครับ เครื่องดีเลยขับขี่ทางไกลได้สบายน้ำเนื้อไม่มีดันนะครับ นะคันนี้ภาษีหกเจ็ดนะครับ ภาษีหกเจ็ดขาดแล้วไปต่อเอาเองนะครับนะ สีสันตามสภาพนะครับนะ ใครรับได้ใครเอาไปใช้งานสบายๆเข้าไร่เข้าสวนวิ่งในแคมป์คนงานสบายนะครับ ขับทางกงทางไกลได้สบายนะครับ ไม่ต้องห่วงนะ เอาไปขับเอาไปขี่เอาไปใช้งานนะครับนะ อ่า เอาไปเลยครับราคาเบาๆนะครับเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ขอราคานี้เลยนะครับเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทพอนะครับ สองพันห้า ดีเซลนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับเล่มเอกสารมีให้ครบนะครับ สนใจดูรถอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับศูนย์แปดหนึ่งหกหนึ่งเก้าเก้าหกหกสามนะครับ เอาไปเลยครับเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทพอนะครับ อ่าศูนย์แปดหนึ่งหกหนึ่งเก้าเก้าหกหกสามนะครับ โทรมาทักมาสอบถามได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ